EP นี้เราต้องมาปล่อยพลังด้วยกัน twerk twerk twerk
ใช่ มันจะเป็นใครไปไม่ได้เลย ถ้าไม่ใช่อีคนนี้
ชีนะจ๊ะ เป็นตัวแม่งานแต่งไปงานแต่งที่ไหนต้องมีคลิปไวรัล
สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้เรายังเออเราวามาแล้วนะใจกลางสุขุมวิทนะคะ
EP นี้เรา warp มา ใช่ค่ะ
ซอยสุขุมวิท 23 ประสานมิตรพลาซ่า และตอนนี้
มา
เราอยู่ที่ Urban Dance Studio นะคะเป็นอ่าสตูดิโอสอนเต้นที่มีแบบคลาสมากมายนะคะ
ใช่
ก็คือสามารถเช็คตารางที่นี่ก็ได้
ถูกค่ะแซ่บๆมีทุกรูปแบบ
เออไม่รู้แบบใครชอบเต้นก็คือมาที่นี่ได้ แต่วันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
ใช่ เราบอกก่อนว่า EP ที่แล้วคือมันแบบ มันเซนมากไงทุกคนมันเซนมาก
เออ
EP นี้เราเลยต้องมาปล่อยพลังด้วยกัน twerk twerk twerk
ใช่ ที่จริงโจ้เลยทำกระโดดอะไรขนาดนั้น นั่นแหละก็คือจะมาเต้นแซ่บๆนะคะเออ
ใช่แซ่บๆเออ
เพราะว่านี้เรามี guest เราจะไม่อยู่กันสองคนอีกต่อไปซึ่ง
ถูกในทุกรูปแบบ
EP นี้มันจะเป็นใครไปไม่ได้เลย ถ้าไม่ใช่อีคนนี้
พูดเพราะอะไร
เราอยากจะถ้าถ้าอันนี้ขอเป็นเหตุผลเลยนะจอยแค่รู้สึกว่าการเต้นแซ่บอ่ะมันต้องนึกถึงเพื่อนคนนี้เพราะเพื่อนคนเนี้ยมันเปรียบประหนึ่งหนึ่งแบบเขาเรียกอะไรวะ มันเป็นแบบ
ไม่มีใครแย่งพูดค่อยๆพูด
อาวุธของปาร์ตี้ของทุกๆปาร์ตี้ที่มีการรวมกลุ่มเพื่อนของเราทั้งคู่นะคือถ้าขายอีคนนี้ไปเนี่ย มันเหมือนแกงจืด มันไม่ใช่ต้มยำ มันไม่แซ่บก็คือเราก็เลยคิดว่าเราจะมาติดอาวุธให้กับเพื่อนคนนี้ เพื่อให้มันแซ่บกว่าเดิมแซ่บแม่งทุกวงการทุกงานที่มันไปนะคะแต่สำหรับเจซีเหตุผลคืออะไร
ก็คือเราอยากจะมาให้นางอะฝึกบั้นเอว
เพื่อ
เพื่อว่าให้นางจะได้มีหลัว เจ๊คนเนี้ย
อืม
เขาเป็นแบบเขาเหมือนเป็นดาว TikTok
อ่าใช่เขาคือ
Okay.
run วงการ
เขาก็ run วงการอยู่นะ
เออ
ได้อยู่ follower เขา
เดี๋ยวให้ contact ไปดูว่านางแซ่บแค่ไหน แต่ตอนนี้มาเจอตัวจริงกันก่อนเลยดีกว่า ขอเชิญพบกับ
เจมี
เหมียวสวัสดีค่ะและนี่คือเหมียวบ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ ฉันเองอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวที่ต้องการนางมาเนี่ย นางเป็นคนเป็นสาย entertain ของกลุ่มเป็นคน run วงการของของแก๊งฟ้าแตกของเรา
อืม ใช่
เอาวงการเลย
ใช่
ใช่เพราะว่าชีนะจ๊ะ เป็นตัวแม่งานแต่งไปงานแต่งที่ไหนต้องมีคลิปไวรัล
ใช่
ทุกงาน
มีการแชร์ไปกว่าหมื่นหมื่นปะอัน
หมื่นถึง
เออหมื่นถึง
ล้านถึงอาคลิปแรกคือ
เออละ
เดี๋ยวก่อน
ล้าน
เออ
ชี
จริง
วิววิวคือล้านหนึ่ง
เออวิวคือร้าน
ล้าน
แชร์คือ
ไม่ วิวเกือบสามล้านคลิปแรกที่สุรินทร์
เออ
โอ้
เต้นกอกแกกกอกแกกงาน
งานไดมอนด์เหรอ
นั่นแต่งรถเมย์
ไม่ใช่งานอีกิฟ
โอ้ย
เอ้ยไม่ใช่งานแต่งกิฟต์แล้วก็แต่งงานรถเมย์ก็คือพีคมาก
งานอีกิฟ
ใช่
แสน
ก็คือแสน
แสนเห็นไหมล่ะ
แสนอยู่
เออ อยากจะให้ไปดูมาก อยากให้ไปติดตามมันมากทุกคน
ต้องการทำบันเทิงก็มาทางนี้
จริง
เออใช่ค่ะ
ค่ะ
ความบันเทิงเจอที่เหมียว
เราก็เลยเห็นศักยภาพเพื่อนไงว่าแบบ เนี่ย ถ้าเกิดสมมติจะไปงานแต่งมาแบบ เยอะ
ไปไหนแหละ ไปไหนก็ได้ที่ให้มันได้โชว์อ่ะ
เออ ถ้ามีฟลอร์ให้นางอะ
เออ
เออ
แพรพื้นกว้าง
แต่
แพรหญ้าเทียม เอาจริง ๆ จากใจ
ก็คือ
มาเอา skill มาเอา skill วันเนี้ย
มาเอา skill เพิ่มเพราะว่าจากที่เคยมีหลัวก็คือบัวหลัวทิ้งก็เลยอยากให้นางมีหลัวใหม่
มาเอา skill
เร็ว
กระชับกระชับกี
เร็ว
ก็ช้อปปิ้ง
กระชับกีอ่ะดูดูว่าจะดูว่าครั้งเนี้ยจะมีวิวัฒนาการที่ดีไหมเอ
จริง เออ มี
อ
เออ
วัฒนาการและพัฒนาการก็พอ
เอาวิวัฒนาการต้องวิวัฒน์แล้ว
มึงจะมิวเทตัวเองเลยเหรอ
ใช่กูต้องพัฒนา
อ่ะไปจ้า เดี๋ยวไปเจอเราสามคนแล้ว เอ้ย เราสองคนแล้วเจ๊เหมียวว่าจะเป็นยังไง
ใช่ใช่
คุณครูวิวี
สวัสดีค่ะ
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 ค่ะ วันนี้ก็ได้รับเกียรตินะคะ จากไอดอลของฉันคนเดียวก็ได้ ไม่รู้ไม่สนใจคุณชอบ
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
ค่ะ อันนั้นแหละ แต่ว่าที่วันนี้ทำไมต้องเป็นคุณครูวีวีนะคะ เพราะว่า
อืม
อันนี้จากแฟนคลับนะคะ ก็คือก็ได้ตามผลงานน้องนะ ก็จริงๆ ถ้าพูดถึงเรื่องการเต้นแบบที่เราอยากจะเต้นวันนี้ก็คือบอกเลยว่าน้องก็คือตัว
อืม
top ของประเทศนี่แหละที่ความรู้สึกเรา
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องบอกว่า top เท่าไหร่แต่แบบถ้าเป็นประเภทเนี้ยมันต้องมาอย่างเงี้ย
เธอ top ไม่ top ดูชื่อ IG เขาสิ
อืม
the one and only Vivi อ่ะ
ใช่
อืมอ่ะแต่ก็อยู่วันจริงก็ยังไม่
เอารู้สึกว่า
the one จริง
เคยเห็นใครซ้ำนะ character เนี้ย
ใช่
คือหาไม่ได้แล้วนะ มีคนเดียวตายไปก็คือจบ
เอ้ยอีเฮียไม่ตายยังอยู
เอาเหรอ
จริงๆหนูเป็นอ่มตะหนูมีหนูมี
เอาเหรอเป็น
เออ
power เป็น super power
เขาเป็นอมตะว่ะ
เออ แล้วพี่ก็เห็นแบบตามงานที่เป็นพวกแข่งอะค่ะ
ใช่ใช่
เออก็คือจะได้แบบ
ใช่ค่ะ
เออเป็นเป็นกรรมการหรือว่าไปเป็นแข่งเป็นประจำก็ที่หนึ่งที่สองไม่ต้องพูดนะแนวแนวนั้นแหละ
ใช่
อ่ะ ก็ไปติดตามเดี๋ยวพอเราให้
ใช่ใช่ใช่
contact คุณครูไปเชิญไปส่องกันได้ว่าความแซ่บคืออะไรนะคะ
ถูก
อ่ะทีนี้
ค่ะได้
ต้อง
เรามาพูดถึงการเต้นของวันนี้วันนี้จะมาสอนอะไร
วันนี้ก็สาวๆ น่าจะชอบ twerk อยู่แล้วเนาะ
อืม
มันเป็นอะไรที่แบบว่า
ใช่
จริงๆชอบแบบไม่รู้อะแต่แค่
ไม่ได้ชอบแต่แค่อยากให้เพื่อนมีผัวไม่ใช่
คุณครูก็เมื่อกี้คุณครูบอกว่าคุณครูก็ไม่ได้มีผัวนะการ twerk อะมันก็ไม่ได้ทำให้มีผัวจริงๆแล้ว
สรุปการทำ work เราปิด job เพื่อนวันนี้ไปเลยว่า มึงไม่ได้มีผัวจากการทำ work ค่ะอาจบ
อ่าพ่อครู
แต่ว่ามันก็ทำให้เราแซ่บขึ้นทำให้เราน่าสนใจ
อืม
อ
ขึ้น
อืมคิดว่า
อ่า
่า
มันเป็นการดึงความแบบเซ็กซี่ในตัวผู้หญิงไหม
หนูรู้สึกว่าคือคือที่หนูชอบหนูชอบ เพราะว่ามันมันทำให้เราภูมิใจใน fat ที่เรามีไม่ได้หมายความว่าแบบเฮ้ยมันต้องต้องต้องผอมต้องต้องหุ่นดีถึงจะเต้นได้ เรารู้สึกว่าจะไซส์ไหนก็เต้นได้
เออจริง
อ่ะ
ภูมิใจในไขมันกล้ามหรือหรือกล้ามเนื้อหรือร่างกายเราที่เรามีถูกต้อง
เออ ใน curvy แล้วกันว่างั้นของ
ของเรา
ใช่
เรา
ไม่เราต้องภูมิใจในความที่เรามีไขมันที่แทรกอยู่ในกล้ามเนื้อเป็นเหมือนเนื้อ A5 ของเรา
วากิว
อะไรอย่างนั้นมีคุณ
หิว
หิวแล้ว
เออเออแต่พี่รู้สึกว่า twerk มันน่าจะมาจากคนแบบพวกแอฟริกันอเมริกันด้วยป่ะแบบที่เหมือนเต้นกัน
เออ อืม
HipHop ก็คือจะมาแนวนั้นเออรู้ป่ะมัน
ทำไมมันถึงอยู่ดีๆก็มาฮิต
จริงๆอ่ะมันมันมาจากสไตล์การเต้นหนึ่งที่อยู่ในแอฟริกาค่ะมันเป็นวิธีมันเป็นสไตล์การเต้นหนึ่งชื่อ
อ่า
มันจะเรียกชื่อยากๆคอเทอะไรสักอย่างหนึ่งซึ่งตอนช่วงนั้นอ่ะ มันก็เป็นเป็นการเต้นที่แบบเน้นช่วงสะโพกเนาะ
อ่า
แล้วก็ความเป็นแบบแอฟริกัน
อ่ะ
ผู้หญิงอ่ะ
อืมอืม
เขาก็จะ
เออ
อืม
เขาก็จะมี skill เรื่องนี้อยู่แล้ว แล้วหลังจากนั้นมันมันก็เริ่มเข้ามาสู่วัฒนธรรม HipHop ในช่วงแบบปลายปลายแปดศูนย์เก้าศูนย์อะไรอย่างเงี้ยช่วงนั้นมันก็เริ่มใช่
อืมก็นานนะ
เพราะว่าจริงๆ twerk ตอนแรกอ่ะไอ้อันเนี้ยที่หนูบอกที่หนูจำชื่อไม่ได้เนี่ยมันมันมีมานานมากแล้วมันเป็นเหมือน social dance บ้านเขา
อ่
อืม
มันเหมือนแบบบ้านเราเซิ
า เหมือน
อ่
ร์งอะไรเงี้ย
เราอะลำวงอะเหรอ
า
อ่าใช่ใช่ใช่
ลำวงตามงานวัดอย่างเงี้ย
กูไม่ได้นึกถึงลำวงเลยกูนึกถึงแบบแว้นอะ
อ๋อแบบ ดึงดาวอะไรอย่างนั้นใช่ใช่
ดึงดาวไปอะ
ใช่
ใช่
เออ
กูเก่าเลย
มันคือ social dance เพราะว่าอันเพราะว่าอันอันนั้นมันคือแบบแผน
เราต้องรถแห่นะช่วงเนี้ย
ใช่
อันนั้นมันจะมีแบบแผนรำวงมันต้องแผท่านี้ท่านี้เรียกอย่างนี้ แต่อันนี้คือ social dance มันคือเป็นอะไรที่แบบว่า
ก็
ก็ปาร์ตี้อ่ะ
ก็เต้นไปเถอะ
ตีกันแล้วก็เต้นกันอะไร
อืม
อ่า
อย่างนั้นมากกว่า หลักๆก็คือจริงๆมันเป็นการเต้นใช้สะโพกเนาะทีนี้คิดถึงอันแรกเลยเวลาเราไปเอ่อเล่นตลกไอเนี้ยแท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 
ได้เหรอ
ได้ไหม
ได้
อ่ะต้องต้องลองก่อนต้องทำให้หนูดูก่อนห้าหกเจ็ดแปดแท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 เก่งมาก
อันนี้คือได้เลย อันนี้คือได้เลย
โอเค ทีนี้เราทำแบบเมื่อกี้คือจับความรู้สึกสะโพกเราก่อน คือเราไปด้านหน้าถูกไหมคะ แล้วเราขมิบก้น
ขยิบก้นด้วยขยิบก้น
ต้องขมิบก้น มันไม่ไม่ไม่งั้นมันจะไม่ล็อกไม่งั้นมันก็จะได้แค่นี้ แต่ถ้าเรายิ่งขมิบก้นเนี่ยมันทำให้ มันจะยิ่งล็อกขึ้น
โอ้
นะอ่ะอันนี้ถูกต้อง
ฟอฟอ
อ่ะขมิบก้นพร้อมกันหนึ่งทีหนึ่งสองสามบุ้มถูกต้องเห็นไหมความความหยุดมันจะแน่นกว่าใช่ไหมคะ อ่ะอันนี้ทำเหมือนเดิมแต่ว่าย่อลงมาเยอะขึ้นหนึ่งสองสามบุ้มโอเค ย่ออีกทำเหมือนเดิมหนึ่งสองสามบุ้มหนึ่งสองสามบุ้มอ่ะอันนี้เราจะเรียกว่า
ไม่สอนทั้งตัวเลยอ่ะ
ลงได้ไม่เป็นได้ ถูกต้องถูกต้องแล้ว
ไม่ครูเขาบอกว่าเราต้อง proud to proud proud
เรียนเรียน size beauty ก่อน
ใช่ proud to have fat ของเรา proud ใน fat ของเราที่เรามี
ใช่ ไอ้อ่ะทำดาวพร้อมกันสี่ทีหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่อ่ะเก่งมาก
ตรงมากไปทั้งตัว
ทีนี้มือจริงๆมือเนี่ยมันมันก็มีส่วนนะในการ twerk กดมือไปกับขาเลยค่ะ
ค่ะ
เหมือนเหมือนเหมือนเราแบบเมื่อยอะแล้วเราเท้าเลยอะ
อ่า
ใช่ทิ้งน้ำหนักไปที่มือทิ้งน้ำหนักไปที่มือเลยทำทุกอย่างเหมือนเดิมขออีกสี่ทีหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามสี่อ่าโอเคอันนี้เราทำ up กันบ้างนะคะทีนี้เวลาทำ up เนี่ยให้จิกปลายเท้า จิกปลายเท้า ย่อเข่าเล็กน้อย ใช่ อันนี้คือเป็น posture แบบ ตาร์ทอะเอาให้เอาให้ให้เรารู้สึกถึง core muscle ตรงนี้ก่อนสามนี่จะเรียกว่าเอ่อสามเหลี่ยมทองคำนี้ตรงนี้
โอ้โหใหญ่มากเลยนะสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมทองคำเธอใหญ่มากเลยอะ
ทีนี้เราแค่จะเอาก้นขึ้นไปข้างบน อะของข้างของข้างของข้าง เอาก้นขึ้นไปข้างบน
เนี่ยอีจำไม่ได้เลยนะ
อะกอดอกหนึ่งงอขาไว้นะคะ อันนี้เหมือนเรา อันนี้คือ อันนี้คือ position center เรา เราเหมือนเราแอนแอนก้น กลับมา แอนก้น อ่ากลับมา อันนี้ขอทำขอทำแปดที เฮ้ยนางทำได้นะ ขอแปดทีหนึ่งสองสามหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก่งมาก
เมื่อยท้องไปหมดเลยเจ็บท้อง
อันนี้เราจะเรียกว่า up เรียกว่า up เป็นคำภาษานะ ขอลงก่อนนะคะ ขอ down ก่อนหนึ่งแปดห้าหกเจ็ดแปด
ชอบความแบบสุขสันต์สนุกอะ หายจบสักทีค่ะคะทวของเรา
เดี๋ยวนะ คิดเจ๊
คือจะบอกว่าที่ความจริงใจก็คือเป็นครู ถึงแม้ว่าจะเป็นครูอยู่แล้วสอน มันเป็นอะไรที่เราไม่เคยรู้
เออมันแปลก
ว้าวว้าว
อะไรแบบเนี้ยแล้วมันก็แบบ
อืม
skill บาง skill ก็คืออยู่ในสายเลือดแทด
มัน
ถูกต้องจำคำนี้
ๆมันก็จะรู้ตัวว่าคำนี้ว่ามันคือดาวนะ อย่างนี้ป่ะ
เออแต่ครูทำให้รู้สึกว่ามันแบบเข้าใจง่ายขึ้นนะสำหรับพี่
อ่
อ่าใช
เอ
า
อ
่
จริงๆมัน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 ดีกับพวกพี่นี่แหละ
อืม
อืม
ภาษาที่ใช้หรือการเปรียบเทียบที่หนูใช้มาตลอด
อืม
เพราะว่าหนูเข้าใจว่าเวลาเป็นคนไทยมันเข้าใจยังไง
อืม
เรามีวัฒนธรรมของ
อ่
อ่าใช่เรา
เรา
อ่าอ่า
าเรา
เรา
อ่าจริงจริง
เป็นวัฒนธรรมของเราใช่
เออเรามีเราก็มีวัฒนธรรมของเรา
ใช่
เพราะฉะนั้นเราเราแค่เราแค่ adapt
adapt ให้มัน
อืม
อ่า
เข้าไปแทดแทด
ใช่
จำวันไปเต้นเป็นแล้ว
อีนี่ชอบมากแน่อีแท็ก
แทดแทด
อีแทดแทดอะนางก็คือฝังใจแล้วนะกูว่าคืนนี้ไปแทดแทดอยู่บ้าน
ฝังใจ
แฮชแท็กของคลิปนี้คือแท็กแท็ก
แทดแทด
โอเค แปลว่า คลิปของเราสำเร็จในการที่พานาง
อ่า มาเติมอาวุธอุปกรณ์ที่ชื่อว่า
นี่
twerk เข้าไปในสารานุกรมการเต้นของมันนะคะ
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ค้นพบท่าใหม่
เดี๋ยวรอดู ไวรัลของมันอันใหม่ว่าจะมึงจะไปแทบตรงไหน
แทดแทด
มันจะไปแทดที่ไหนไปแทดยังไง
ไปแค่ตรงไหน เลิศ
เอ้ต้องขอบคุณคุณครูวีวี
มา
ที่ให้ขอโทษในวัน
ค่ะที่สุ
ที่
ด
นี้
เสียสละ
ปล่อยพลัง
สละเวลา
เออ
ใช่เต็มที่กับเรามากใช้เวลากับเราแบบนั้นมากจนแบบ
ที่ไม่ต้องการชะนีความจำสั้น
เราได้นะ จนฉันรู้สึกว่า จนฉันดูนาฬิกาโอ้โหฉันเกรงใจน้องแล้วอ่ะนานแล้วนานเกินที่บีบไป
เออจริง
แล้วขอบคุณนะคะที่ทุกคนรับชมมาถึงจุดนี้
อย่าคิดเยอะ
ใช่
ก็อยากจะฝากทุกคนนะ
อยากขอบคุณ
subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกรังแต่แต่แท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 ก็ได้ หรือว่าจะกริ๊ง
จะคอมเมนต์จะอะไรก็มาเถอะอยากคุยอะว่าไง
ใช่ คอมเมนต์ด้วยเถอะคือแบบ ด่าก็ได้อะให้ด่าละ
ก็ได้เสพติดกันไหนจ๊ะ
คือก่อน ก่อนก่อนอันนี้คืออย่าด่าหนูเลยตอนนี้ก็คือด่าเถอะ
เออ
bye bye ทุกคนไปเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่แล้วเจอ
เจอกันใหม่ EP หน้าจ้า
จ้า บุยบุยเอาไปแม่แม่ปิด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 ตัว
พอแล้ว เอาเอาเอาให้เต็มที่เลย
หนูรู้สึกว่าการเต้นทุกสไตล์มันไม่ได้มีข้อจำกัด ตอนนี้แบบโลกมันค่อนข้างแบบ open มากแล้วอะค่ะ อย่างแต่ก่อนอย่างเงี้ยมันจะมีถ้าเป็น culture นี้เต้นได้เฉพาะแบบนี้ ถ้าเป็นคนผิวสีนี้เต้นได้เฉพาะแบบนี้
อ่า
แต่เรารู้สึกว่าตอนเนี้ยมัน
โอ้มันจะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่แต่ตอนนี้เราเรารู้สึกว่ามันโลกมันมันอนาคตแล้วอะ
ไป
ตอนนี้เราอยู่
เมตาเวิร์ส
ก็ทั่วไปว่างั้น
ในโลก ใช่พี่รู้สึกว่าถ้าชอบเต้นก็เต้นเหรอค่ะอย่าคิดอย่าคิดเยอะ
อืมอย่าคิดเยอะ
เออ
อย่าคิดเยอะจ้า
ใช่
ถูกต้องค่ะ
ชอบใครคำนี้
เอออย่าคิดเยอะ
อย่า
เต้นสนุกก็เต้นไปเนาะ
อ่ะได้ ได้ได้ได้ชื่อ EP ใหม่
เต้นไปเถอะอย่าคิดเยอะ
เออใช่
เออประมาณนั้น
สนุกอะ.